กลับสวัสดีค่ะดรุณีช้างแดงค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมาชมฝีมือของช้างแดงนะคะสำหรับหญ้าที่เปลี่ยนสีเอ่อซึ่งพื้นที่เยอะนะคะ กล้องนั้นส่องไปไม่สุดเลยทีเดียว ก็ที่ช้างแดงเอ่อพ่นยาหญ้ากำจัดวัชพืชนี้ ก็เนาะเพื่อหยุดหยุดยั้งการเจริญเติบโตของหญ้า ซึ่งจะมาแย่งปุ๋ยทุเรียนของเรานั่นเองนะคะ ตรงเนี้ย จากฝั่งเอ่อสุด นู้นไปเลยเลยที่พักคนงานไปนั่นก็จะเป็นเอ่อที่ช้างแดงเริ่มต้นที่พ่นยามาหลายวันนะคะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ช้างแดงจะให้ดูบรรยากาศเนาะ นี่นะคะ ฝีมือเราเองนะคะ เอ่อตรงนี้ก็ยังพ่นมาถึงแค่นี้นะคะ ต้นทุเรียนต้นนี้เคยเกือบจะตุยไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่ปีนี้เขา จะ รู้สึกว่าจะงอกงามมากเนาะ เออแล้วก็ต้นนี้แหละค่ะ ที่ช้างแดงนำเอ่อ เนื้อของเขาเพิ่งโชว์ไปเมื่อไม่กี่วันนี้ ก็เป็นสามลูกสุดท้ายของปีนะคะ และนี่คือบริเวณนะคะ บริเวณที่ช้างแดงพ่นยาหญ้านะคะ ทั้งหมดนะคะ ยังค่ะยังมีอีกนะคะ เราจะยื่นไปทางหน้าฝายเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นทางเข้าสวนนะคะ ด้านในเนี่ยหญ้ารกมากนะคะ จะเห็นว่าหญ้านั้นรกมากนะคะ เอ่อข้างในจะเป็นสวนมังคุดนะคะ เดี๋ยวช้างแดงจะพาไปดูเอ่ออีกมุมหนึ่งนะคะ ซึ่งจะมีทั้งที่พ่นแล้วและยังไม่ได้พ่นนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตามช้างแดงมานะคะ เอ่อการเดินนั้นไม่สะดวกนะคะ ช้างแดงจะขออนุญาตขี่มอเตอร์ไซค์ถ่ายนะคะเจ้ารถพ่วงข้างกู้ชีพนะคะ จะพาเราไปดูบรรยากาศกันนะคะ ขึ้นรถสักครู่นะ อาจจะโยกเยกขออภัยนะคะ <laughs> เอาล่ะ <laughs> เราพร้อมที่จะเดินทางไปกับช้างแดงกันแล้วนะคะ อาจจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์เข้าบ้างเนาะนี่นะคะ มุมกว้างทั้งหมดเลยนะคะ เห็นไหมเห็นไหมฝีมือเรายังใช้ได้นะคะ เออถึงแม้ว่าจะได้แค่วันละสองถังนะคะ เช้าหนึ่งถังสองร้อยลิตร และเย็นหนึ่งถังสองร้อยลิตรนะคะ ก็กินเวลามาหลายวันแล้ว ยังไม่แล้วเสร็จจะเห็นว่ามีหญ้าเขียวๆอยู่นะคะ เดี๋ยวช้างแดงจะพาไปดูเนาะ ก็ยังเหลืออีก พ่นอีกหลายวันนะคะกว่าจะเสร็จเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกช้างแดงไม่ได้พ่นค่ะ วันนี้พักทั้งวันค่ะ ไปกันเลย เป็นไงคะบริเวณ เยอะเนาะ <laughs> การเดินโยกเยกของเราก็ไม่ธรรมดานะคะ เนี่ยนะคะ อาการของ เอ่อ ช่างแดงจะให้ไปดูใกล้ๆนะคะ เนี่ย อาการของการ เอ่อ ขาดปุ๋ยนะคะ ใบก็จะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ และนี่คือ <laughs> ที่ช่างแดงยังพ่นไม่เสร็จนะคะ ที่ค้างคาอยู่ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องลากสายไปตั้งลำถึงสุดที่สุดสวนเรานะคะ เราไปดูฝั่งโน้นกันนะคะ ที่ช่างแดงพ่นไปแล้วนะคะ <laughs> ขี่รถเที่ยวนะคะ ในสวนรกๆนะคะ ซึ่ง <laughs> ยังขี่ได้นะคะ เพราะว่าช่างแดงรู้ว่าตรงไหนมีหลุมตรงไหนไม่มีหลุมนะคะ เอ่อ สภาพเกิดจากฝนตกน้ำท่วมนะคะ นี่นะคะ ดูความรกนะคะ <laughs> และวันนี้เราก็มีการเผาขยะด้วยนะคะ เอ่อ ไปดูกันนะคะ <laughs> ขี่ผิดร่องผิดทางไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจตกหลุมได้นะคะ ไม่ใช่หลุมรักนะ <laughs> ตกหลุมในสวนเรานี่แหละค่ะ เนี่ยนะคะ รกมากเลยเห็นไหม เนี่ยให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ช่างแดงต้องบุกหญ้ารกๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้สวนกลับกลายเป็นสวนทุเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอ่อ เราจะเห็นว่ารกมากนะคะ เราเริ่มมองเห็น อุ๊ย ตกหลุมแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นหลุมเล็กนะคะ นี่หลุมใหญ่อยู่ตรงนี้เห็นแล้ว หลบทันนะคะ เอ่อ นี่นะคะ หญ้ารกมากนะคะ ทุกท่าน เอ่อ เวลาที่เราเดินเข้าไปเนี่ย ความสูงของหญ้านะคะ เอ่อ เราก็มาถึงที่ที่เรา เอ่อ พ่นด้านนี้ดักไว้นะคะ เอ่อ และเดี๋ยวช่างแดงจะพาไปดูหน้าฝายนะคะ อาจจะขี่รถเร็วขึ้นนิดนึง <laughs> สำหรับ เอ่อ ริมสวนนะคะ ก็มีการปลูก <laughs> ดอกบานบุรีและต้นไม้ เอ่อ ทั้งโกศลด้วยนะคะ เอ่อ ปลูกเอาไว้เพื่อที่จะ เอ่อ ให้ความสวยงามนะคะ แต่ตอนนี้รก อุ๊ย ลูกหม่อนเต็มต้นเลย นี่นะคะ เราจะเห็นว่า <laughs> งานของช่างแดงนั้นไม่ใช่น้อยนะคะ เอ่อ สำหรับ <laughs> การพ่นยาหญ้าที่เราล้างเวทีมานานนะคะ ไหนไปดูน้ำคลองกันหน่อยสิ หน้าฝายตรงนี้น้ำคลองเหลือเท่าไหร่ โอ้ ยังมีนะคะ ต้องมีการเปิดระบายน้ำนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำท่วมสวนนั่นเอง อ่า เราก็จะนี่นะคะ ช่างแดง อ่า ให้ดู <laughs> ความเป็นไป เห็นไหม ยาคากองนั้น <laughs> แล้วก็ทุเรียน เอ่อ มีแผลนะคะ เราต้องรักษานะคะ เนี่ยช่างแดงก็ยังไม่ได้ทายาเลยนะคะ เอ่อ เราก็จะวนกลับไป ช่างแดงจะให้ดูอะไรอีกบางอย่างนะคะ เอ่อสำหรับเอ่อต้นไม้แถวเนี้ย เราก็เริ่มที่จะตัดแต่งเพื่อ <laughs> เพื่อไม่ให้รกเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตัดแต่งก็จะสวยงามเนาะส่วนทางนี้เนี่ยเราเอ่อตัดแต่งแล้วนะคะ เพื่อในความสะดวกของการพ่นยานะคะ งานนั้นมีหลายรูปแบบมาก ช้างแดงจะหยุดพักอยู่เฉยๆก็ไม่ได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้สุขภาพก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เนาะทำได้วันละนิดละหน่อยก็โอเคแล้วนะคะ เอ่อ <laughs> ก็จะโดนเพื่อนๆที่เป็นห่วงเนาะตำหนิติเตียนบอกพักเถอะพักเถอะค่ะกำลังที่จะได้พักแล้วเราก็จะเหลือแต่งานเบาๆนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังรอเอ่อรอคนที่จะมาสมัครงานนะคะ ก็มีโทรเข้ามาหลายท่านนะคะ ช้างแดงก็กำลังรออยู่เนาะว่าท่านใดที่จะได้เข้ามาทำงานกับเรานะคะ หยุดขี่สักทีเนาะ <laughs> ดับเครื่องสักหน่อยนะคะ เอ่อสำหรับมุมนี้ก็นี่นะคะ เป็นทางขึ้นไปที่บ้านช้างแดงนั่นเองนะคะ เอ่อ ตรงแถวหน้าบ้านน่ะช้างแดงใช้ถังสะพายหลังนะคะ ถังก็ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ลิตรนะคะ ไม่มากนะคะ แต่ว่าเอ่อแถวนี้บริเวณนี้ในสวนเอ่อ เป็นพื้นที่เยอะเนาะเราจะสะพายถังอย่างเดียวไม่ไหวนะคะเราก็สู้กับหญ้ารกด้วย จึงต้องใช้เครื่องพ่นยานะคะ ซึ่งเราจะผสมครั้งละ สองร้อย ลิตรนะคะ ถังน้ำมัน สองร้อย ลิตร ผสมยาเราก็พ่นนะคะ ซึ่ง <laughs> อย่างที่รายงานไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือวันละไม่เกินสองถังนะคะ เพราะว่าสุขภาพเนาะค่อนข้างที่จะสูงวัยแล้วนะคะ ฝากคลิปดรุณีช้างแดงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ